คำชะโนดตรงไป คำชะโนดตรงไป เหลืออีกจักกิโลวะ คำชะโนด ตรงไป
หกสิบสอง
ฮะ
มีหกสิบสองกิโล
เออบ่ไกลหกสิบสอง เข้าบ้านดุงเลี้ยวซ้ายว่าซั่น โอ้ คำชะโนด
บุญสมอาย
ห้าสิบกิโล ห้าสิบโล
ดวงแดง พ่อฮักแท้แต่ว่าอ้ายบ่โส โอ้ สวรรค์ให้รางวัลหรือทำโทษถึงได้กำหนดให้มาหาแฟนเพิ่น ฟังเมื่อเขาเอิ้นอ้ายเป็นพ่อนา ต้องกินทางตกหลุมกลางทางเดิน อายกับเขาฮักกันมาแต่นานเนิ่นคงบาปเหลือเกินหากน้องจะเดินไปแย่งมา ลูกไร้เดียงสาภรรยาก็น่าฮัก น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้รักลา อายฮักแท้ รู้แก่ใจตลอดเวลาเราเจอกันช้าจึงได้แต่หาทาง ทางลง คำว่าลงน้องท บาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง เกิดนาอายอย่ามา พะวง ชาตินี้คงได้แค่เป็นชู้ทางใจ เศร้าเสดอายฮักไปก็บ่ดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลา ไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห็นหน้าแฟนอายน้องทำร้ายบ่ลงถึงแม้อายแต่น้องทำบาป
โอ้ พวกนี้เขา พวกนี้เขาพากันกลับ จาก ไปเที่ยวคำชะโนดเด้เบิ่งดู โอ้
โอ้ยไปแต่เช้า
อืมถ้ายางรถบ่รั่วเนี่ย ฮอดแต่โดนแล้ว โอ้ยเกือบสองชั่วโมง เปลี่ยนยางรถ ยางเปื่อยอยู่นะถนนร้อนหลาย <laughs> ถึงตัวอำเภอบ้านดุงเลี้ยวซ้ายติ
เอ้ ใช่
ด้านเพิ่นบอกว่าหั้นนะ
แม่
ไม่หลายๆจั่งซี้ถนนเย็นดีเดะเนาะ
โอ้ยใครอยู่เนาะ
<laughs> เออ
มันใครก็สมมติชีมันตะหุ่นอยู่
อืมพื้นผิวถนนมันเย็นดีอยู่นี่บ่ร้อนคือเส้นสุวรรณคูหา สองข้างทางเป็นป่าตัวนี้ ฮึ เหลืออีกจักกิโลวะ สามเก้า
น้องทำบาปบ่ลง
โอ้รถสวนไปสวนมาแสดงว่าเขาไปเที่ยวคำชะโนดหลายตัวนี้
เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง นาอายอย่ามา พะวง ชาตินี้คงได้แค่ชู้ทางใจ
ป้ายทะเบียนรถคันนี้มาจากพระนครศรีอยุธยาเป็นต้นหลวงพ่อ เนี่ย มิตซูคันนี้
เอาสะเดออายฮักไปก็บ่ดี ให้รักนี้หยุดไว้ที่ลา ไกล ผู้มาหลังก็ต้องเป็นฝ่ายไป เห หน้าแฟนอายน้องทำร้ายบ่ลง
คำชะโนดเลี้ยวซ้าย
ไปอีกว่าแม่น
อืม คำชะโนดเลี้ยวซ้าย เท่าใดคำชะโนดบ่บอกกมเห็นบ่ใกล้ฮอดแล้วบ่
มันมี เออมันสิฮอดแล้ว เลี้ยวลงไปแล้วสิแม่นตั่ว
คำชะโนดเลี้ยวซ้าย อุดรเลี้ยวขวา
เลี้ยว อีกยี่สิบโล
ไปคำชะโนดอีก
เออ
เท่าใดน่ะ
ยี่สิบโล
โอ้
ยี่สิบเมตรถึงยี่
อีกยี่สิบ
ถึงแม้
เมตรเดียว
ฮักอายแต่
อำเภอบ้านดุงมันเจริญกว่าอำเภอกุดจับพู้นล่ะเนาะเบิ่งดู ทางจักเลนหกเลนพู้นน่ะข้างละสามเลน ตัวอำเภอ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเดะ ป๊าดอำเภอบ้านดุงอิหยัง
โอ้เขามาเที่ยว
อื้อ รถคือมันหลายคักแท้
เขามาเที่ยวเนี่ย
โอ้ คำชะโนดเลี้ยวซ้ายบ่ เห็นบ่ นี่
บ่เนี่ยเดี๋ยวเออแม่นล่ะเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวลงไปลงต้องเขา
นี่นี่เออ
เราเราเลี้ยวลงไปอยู่
ป๊าดรถแหม สิฮอดง่ายติอีกยี่สิบโล <laughs> เบิ่งดู ขยับทีละนิดทีละนิดบัดนี้ ตาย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 คำชะโนดเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่ง
ผมพาไป
อ้าวอ้าวอ้าวบ่นฝ่าไฟแดง
เช็คแล้ว
<laughs> บ่ไฟดับ โอ้ยตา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 ย ไปบ่ได้โอ้ยเนาะรถติดคักติดแน่แท้บัดนี้ป๊าดโธ่ อำเภอบ้านดุงมันใหญ่มันเป็นจังหวัดได้ตัวนี้แหม
ว้ายดูเสียผมว่า
อือ โอ้
โอ้มันต่ำลงต่ำลงดินี่
คุ้มคำชะโนดนะ นี่คุ้มชื่อคุ้มคำชะโนดตัวนี้
อ่ามันต่ำลงต่ำ พูด มาเดียวเขา
โอ้ ป๊าดรถแหม อืมคำชะโนดเลี้ยวขวา อีกจักกิโล อีกสิบกิโล <laughs> เห็นบ่อีกสิบเอ็ดโล
ชีวิตโลก
ไส
นี่
คำชะโนด สิบเอ็ดกมโอ้ย แล่นเข้าไปแป๊บเดียวก็ฮอดนั่นเท่านั้นคำชะโนดสิบเอ็ดกม
ดีเจเสียงสวยขอฟังเพลงด้วยได้บอกจำเสียง
เอานั่นละสองเท่าไหร่ ครับ หลวงพ่อบ่ เจ้าปู่บนชอบสีไหน
ชอบทุกสีดิ
สีแดงล่ะ
สาวนาแฟนขาประจำโทรรายงานตัวกับเพลงที่เคยทำกับเพลงที่ขอประจำในนามคนบ่มีใครเพลง ฟังเพลินในยามทำงานเหมาะกับคนเป็นสาวนานขึ้นคานโดยบ่ตั้งใจ ขอเป็นแฟนเพลงเพราะหาแฟนตัวเองบ่ได้ จะสิมอบเพลงนี้ให้ไผเพลงที่ใจฟังแล้วมันโดน ทุกเสียงทุกสายที่มี
คนหลังมาหลายตัวนี่แหม
โอ้ยหลายเนาะ ช่วงนี้น่ะคนหลาย
อ๋อรถบ่ขาดสายต่อแถวเลยวะ มันค่อยลงไปค่อยลงไปคล้ายๆมันเราลงจากขอบกระทะเลยนะ
เออเออค่อยลงไป
อืม เหลืออีกสิบเอ็ดกิโลเดียวนี่
นี่ที่เขียนไว้อยู่นี่
สงกรานต์มื้อสุดท้าย อ๋อมันค่อยลงไปตัวนี้ ต่ำลงต่ำลง
เออต่ำลงต่ำลงว่ะ
ป๊าดรถแหม ปัดปะ
โดยเฉพาะสายก่อนหน้านั้น
ป้ายยาง โอ้โหรถลังออกมาแหม <laughs> เหมือนขี่รถลงหม้อว่ะหลวงพ่อ ขี่รถลงหม้อแท้ๆเด้เนี่ยเออ แหมเบิ่งรถลังออกมาเด้อ โอ้ บ่ขาดสายเลยว่ะ ถึงแล้วบ้านวังทอง พ่อใหญ่จำปาคำแก้วบ่ <laughs> ผู้ไปจ้าง บ่แม่นวัดนี่บ่ตอนไทบ้านเขาเจ้า คันลังออกไปถือมีดถือจกออกไปถางป่า เอารถหกล้อขึ้นมาเหลือแค่ห้าสิบเมตรสิขึ้นถนนใหญ่ขึ้นบ่ได้ <laughs> อืม อืม เจ้าปู่ศรีสุทโธเพิ่นก็สิว่าตั่วเนาะ เอ้า กูมาส่งมึงฮอดนี่ละ ให้มึงเหลือห้าสิบเมตรจ้อๆคำนี้ละว่าสิซั่นตั่ว ไทบ้านมาเอามึงมาช่วยมึงขึ้นไปสิว่าซั่นตั่ว <laughs> ดูไทบ้านแบกมีดแบกจกแบกหยังออกไปถางป่าเฮ็ดถนนขึ้นมาเหลืออีกแค่ห้าสิบเมตรหนึ่ง ขึ้นถนนบ่ได้ <laughs>
สามร้อยเมตร
หลวงปู่คำตาไหม
จังหวะเนี่ย
คำชะโนดตรงไป คำชะโนดตรงไป
ปิ้งไก่แน่น
ปู่คำตาอยู่ที่นี่ โอ้ นี่วัดศรีสุโธ โอ้ เดี๋ยวต้องไปหาปู่ไปไหว้ปู่คำตาก่อน
กับผู้ลางคนสำหรับผู้ขอ สิฟังกล่อมหัวใจมน พิเศษแด่อ้ายอันนั้นอีกคน ที่เคยอ่อนแอว่ายังเหงาใจ